สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาสมาชิกมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบน ระยะสั้นหาเทียบชนให้สองสูตร เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับหลักหน่วยบนระยะสั้นฮะ อันนี้สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้หน่วยบนตัวเดียวระยะสั้นนะเดินมาห้างวด ไอ้เดินมาหกงวดผมย้อนให้ดูห้างวดนะครับ ก็มาเทียบชนกับสูตรหลักหน่วยบนแม่นๆนะครับเป็นเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับอันนี้หน่วยเออ ครับอันนี้หน่วย บนนะครับแบบสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับก็ ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับความวิธีทำช่วงท้ายๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอน นะครับได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วย ก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้ออ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนอุ้ย คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตรงท่านเอง นะครับ ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วย <coughs> อ่ะมาเริ่มคำนวณกันฮะ สูตรนะครับระยะสั้นหลักหน่วยบน นะสูตรที่หนึ่ง ในคลิปนี้งวดแรกสูตรได้เลขเจ็ดพนออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับสามเอ้ยเจ็ดนะ สูตรได้เลขเจ็ดนะครับพนออกสามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็มาที่ หลัก หน่วยบนนะครับตามสูตร ถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่หนึ่ง นะครับ หน่วยบนได้ นะครับ สูตรใหม่ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรก มาต่อกันงวดที่สองฮะหลักหน่วยบนตัวเดียวระยะสั้นได้เลขสี่ฮะ ดอกเก้าเอ้ยพนอกแปดเก้าสี่นะครับ สี่ นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบนฮะ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดต่อมาฮะงวดที่สาม สูตรหน่วยบนได้เลขสามฮะพดอกห้า หกสาม สามฮะ มาที่หลักหน่วยบนฮะ สามมาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ สาม งวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขสามตัวเดียวเอ้ยได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับพนออกหกแปดเจ็ดเจ็ดนะก็มาที่หลักหน่วยบนฮะงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ หน่วยบนตัวเดียว งวดต่อมาฮะงวดที่ ห้า นับงวดที่ห้าสูตรหน่วยบนตัวเดียวได้เลขเจ็ดฮะ ผลออกสองสองเจ็ดนับเจ็ดมาที่หลักหน่วยบนด้วยงวดที่ผ่านมา อ่ะสูตรนี้ นะเป็นสูตรใหม่ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกถ้าชอบค่อยตาม ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำครับนี่ครับวิธีทำ นำหลักพันหนึ่งครั้ง บวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกสิบบนอีก สองครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งแล้วก็บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่ เอาบวกกันดูฮะหกสองเป็นแปด นะครับหกสองเป็นแปดแปดสองท้ายเลขศูนย์ศูนย์สองก็ได้สอง สองบวกหนึ่งลงท้ายเลขสามสามบวกสอง ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกห้าลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าห้าบวกสี่ลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกสี่คงที่ ลงท้ายเลขสามอ่ะ งวดนี้ หน่วยบนตัวเดียวได้เลขสามฮะใครชอบเลขสามเหมือนผมเหมือนสูตรตามสูตรก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน หน่วยบนสามตัวเดียว ตามสูตรนะครับ โอ้ กล้องทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ชัดเลย เอ้ย มันไม่ชัดเลยเดี๋ยวนะสมาชิกนะ เอออย่างเงี้ยชัด <laughs> ต้องใช้อะไรมาล่อมันในกล้อง อ่ะงวดประจำวันที่ สองทับ ห้าทับหกแปดรอลุ้นกันนะหน่วยบนสี่ตัวเดียว นะครับสูตรระยะสั้นในคลิปนี้เอามาดูหน่วยบนสูตรที่สองในคลิปนี้นะครับเดินมาหกงวดนะครับ แบบสองตัวมาหนึ่งตัว งวดแรก นะครับ <coughs> สูตร ได้เก้ากับศูนย์พอดอกเจ็ดศูนย์ศูนย์กับศูนย์นะมาที่หน่วยบน ถูกงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่สองหน่วยบนได้หกกับเจ็ดผลออกสามเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับมาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้สี่กับห้าผลออกแปดเก้าสี่ สี่ ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ สาม งวดที่สี่สูตรได้สามกับสี่ผลออกห้าหกสามสาม ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้าสูตรได้หกกับเจ็ดผลออกหกแปดเจ็ดเจ็ด ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ ห้าย้อนให้ดูหกงวดนะครับสูตรใหม่ งวดที่ผ่านมา สูตรได้เจ็ดกับแปดผลออกสองสองเจ็ดเจ็ดฮะงวดที่ผ่านมา มาที่ <coughs> หน่วยบน ถูกงวดที่หก นะครับ งวดที่เจ็ดงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะหน่วยบนแบบสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ฮะวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำวิธีทำหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัว นำหลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกสิบบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองบวกที่ครับเอาบวกกันดูสองสองลงท้ายเลขสี่ สองสองลงท้ายเลขสี่สี่สองลงท้ายเลขหก หกบวกสองลงท้ายเลขแปดแปดบวกเจ็ด ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสามลงท้ายเลขแปด แปดบวกสองลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสองคงที่นะครับก็ได้สองฮะตำแหน่งแรกสองบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขสามวันนี้หน่วยบนได้สองกับสาม <coughs> ตามสูตรนี้ สองตัวมาหนึ่งตัว จะไปชนกันกับสูตรหน่วยบนที่ผมคำนวณลงให้ไปก่อนหน้านี้ <coughs> นะครับก็คือเลขสาม ฉะนั้นสองสูตรหน่วยบนชนกันที่ เลขสามนะครับ สูตรนี้ได้สอง กับ สามหน่วยบน <coughs> งวดประจำวันที่ สอง ทับห้า ทับ <coughs> หกแปด นะครับ สูตรหน่วยบนสูตรนี้นะครับเป็นเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด้อสมาชิกเด้อ เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับ ได้สอง กับสาม ทีนี้สูตรหน่วยบนสูตรนี้ เป็นหน่วยบนระยะสั้นเข้ามาห้างวด นะครับไม่เข้ามาหกงวดแต่ผมย้อนให้ดูแค่ห้างวดสูตรนี้ นะงวดนี้ลงจริงให้งวดแรกแตะ นะครับ ลงจริงให้งวดแรก แต่เป็นงวดที่หก นะครับแต่เป็นงวดเอ๊ะแต่เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แต่เป็นงวดที่เจ็ดนะที่เข้ามาย้อนสูตรให้ดู สองสูตรนี้ นะครับเทียบชนให้ ท้ายคลิป นะครับหน่วยบนเน้นๆนะครับก็คือชนกันที่เลข สาม นะ หน่วยบนชนกันที่เลขสามฮะงวดนี้ใครชอบเลขสามเหมือนสูตรก็จัดไป ใครไม่ชอบมองผ่านตัวรองก็คือเลขสองฮะหน่วยบนขอให้สมาชิกทุกทุกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ